Storyteller เป็นเกมแนว puzzle ที่เสมือนให้ผู้เล่นเป็นคนเล่าเรื่องผ่านสมุดภาพ เกมยังไม่ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันทางผู้พัฒนาปล่อยตัว demo ให้เราได้ทดลองเล่น ซึ่งผมก็ได้ไปลองมาแล้วเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดี ก็เลยเอามาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันครับเกมจะแบ่งออกเป็น chapter แต่ละ chapter ก็จะประกอบด้วยชื่อตอน ตัวละคร ฉากหลัง แล้วก็ช่องที่ให้ผู้เล่นเติมแต่งลงไป โดยจะต้องคำนึงถึงลำดับเหตุการณ์ในแต่ละช่องด้วย คอนเซปต์การเล่นก็คือผู้เล่นจะต้องตีโจทย์ในหัวข้อเรื่องราวนั้นๆ แล้วใช้ตัวละครกับฉากหลังที่มีรังสรรค์เรื่องราวให้ตรงตามนั้น ซึ่งเพื่อให้เห็นภาพผมเล่าแต่ละด่านให้ฟังไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ Lonely Person Find Love จะให้เราลำดับตัวละครที่ยังโสดจนกระทั่งได้เจอกับคนรัก ช่องแรกจึงต้องแสดงให้เห็นถึงตัวละครที่โดดเดี่ยว จากนั้นช่องที่สองก็เป็นฉากที่ตัวละครคนนี้ได้พบรัก โดยเราจะเลือกผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเป็นคนตั้งต้นก็ได้ครับ แต่ว่าฉากหลังจะต้องเป็นฉากที่เขียนกำกับว่า propose หรือว่าการขอแต่งงานนั่นเอง ต่อไปฉากที่สอง Story of Broken Heart เรื่องราวของหัวใจที่แตกสลายนั้นจะต้องลำดับจากการขอแต่งงาน แล้วก็จบลงที่ฉากการสูญเสียที่เป็นหลุมฝังศพครับ A Heartbreak is Healed การสมานรักษาแผลใจจะมีลำดับ สาม ขั้นตอนนะครับที่ต่อเนื่องจากบทที่แล้ว โดยเราจะต้องใส่ตัวละครคนรักคนใหม่ลงไปในช่องสุดท้ายแบบนี้ครับ Everyone Broken Heart จะเริ่มยากขึ้นแล้วละครับโจทย์ของข้อนี้คือตัวละครทุกคนจะต้องพบกับความเสียใจ โดยมีข้อจำกัดว่าเราจะมีตัวละครสามคนที่ต้องประสบกับชะตากรรมเดียวกัน ซึ่งบทนี้จะมีฉากหลังที่เขียนว่า Revive หรือว่าการฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาให้ ฉะนั้นไอเดียก็คือการฟื้นขึ้นมาของคนสุดท้ายจะพบว่าคนที่เธอรักนั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วนั่นเอง จากนั้นเกมก็จะเพิ่มความซับซ้อนให้มากขึ้นนะครับ เพราะมันจะมีกลไกที่เยอะตาม แต่ว่าพื้นฐานเนื้อเรื่องใน chapter แรกจะยังคงเรื่องรักๆใคร่ๆเอาไว้ เช่นการดื่มยาพิษ ฉากแก้แค้นเมื่อไม่สมหวัง หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่บ่งบอกถึงการวางยาพิษนะครับ ดังนั้นนี่จะเป็นข้อสังเกตแรกของเกมนี้นะ เพราะว่าแม้จะวางคอนเซปต์ gameplay ให้เป็นแนว puzzle ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าตัวเกมก็แฝงเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงเอาไว้ใน chapter ที่หนึ่งครับ อย่างไรก็ตามการดีไซน์ของเกมก็ทำออกมาได้เจ๋งดี เนื่องจากแม้เราจะวางพล็อตวางลำดับเหตุการณ์ผิด ตัวเกมก็จะไม่ได้ปล่อยผ่านไปเฉยๆ เช่นใน map ที่เน้นเรื่องคู่รักและการจากลา สมมติว่าถ้าเราเอาตัวละครที่จากโลกนี้ไปแล้วมาใส่ลงไปในช่องหลังจากนั้น ตัวละครดังกล่าวก็จะกลายเป็นวิญญาณมาปรากฏตัวครับ ในทางกลับกันถ้าจู่ๆเราใส่ตัวละครลงไปในฉากและช่องลำดับที่ไม่มีที่มาที่ไป ตัวละครคนนั้นก็จะทำหน้างงๆเสมือนเป็นการบอกผู้เล่นว่าให้ฉันมาทำอะไรตรงนี้งั้นเหรอตัวเกมยังต้องอาศัยความรู้รอบตัวในระดับหนึ่งด้วยนะครับ เช่นบทเนื้อเรื่องที่อ้างถึงอดัมกับอีฟที่แอบเข้าไปกินแอปเปิลแห่งสวนอีเดน เราก็ต้องลำดับอีเวนต์ให้ถูกว่าอะไรเกิดก่อนหลัง นอกจากนั้นปลายทางก็ต้องถูกต้องด้วย นั่นก็คือทั้งสองจะต้องถูกพิพากษาด้วยกันทั้งคู่ บทเนื้อเรื่อง The Queen Mary หรือว่าการแต่งงานของราชินีด่านนี้ก็เล่นสนุกดีครับ ฉากมีอยู่ สาม แบบ ส่วนตัวละครก็มีแค่ สอง คนนะครับ ได้แก่ราชินีกับอัศวินที่ไม่มีวันที่จะเป็นสเปคของ queen ได้เลย หน้าที่ของผู้เล่นจึงต้องไข puzzle โดยการออกแบบลำดับเหตุการณ์ให้ราชินีหลงรักนักรบคนนี้ให้ได้ เรื่องมันก็เลยเทาๆหน่อยนะครับ เพราะเราจะต้องสร้างสถานการณ์หลอก โดยการให้นักรบสวมชุด monster จากนั้นก็แสดงให้เห็นว่า monster ตัวนี้เป็นคนจับราชินีไปขัง ต่อจากนั้นก็กลับไปถอดชุดออก แล้วก็ทำทีว่าเป็นฮีโร่มาช่วย queen เอาไว้ได้ในที่สุด เอาละครับ และก่อนจะไปถึงซีนสุดท้ายของเกมเกมนี้ในตัว demo นะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับกับ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าอาจจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับถ้าใช้ Code The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์ หูฟังคีย์บอร์ด และก็อื่นๆอีกมากมายครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้าน หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อจาก advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ หนึ่งร้อย เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอที คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ซีนท้ายสุดที่จะเอามาเล่าให้ฟังมีชื่อตอนว่าวิธีรักษาสภาวะแวมไพร์ ฉากนี้มีด้วยกัน หก ช่อง มีตัวละครอิสระ สาม คน ได้แก่พระเอก นางเอก และก็แวมไพร์ครับ ส่วนฉากหลังก็จะมีฉากกลางคืน ห้องเก็บหลุมศพ แล้วก็ห้องสมุดที่มาพร้อมกับตัวละคร professor ลำดับที่เราต้องไขปริศนาในฉากนี้ก็คือ ต้องมีคนใดคนหนึ่งถูกกัดจะเป็นพระเอกหรือว่านางเอกก็ได้ จากนั้นตัวละครที่เราเลือกก็จะกลายเป็นแวมไพร์ ทีนี้ให้เราเอาตัวละครอีกคนที่ยังไม่ถูกกัดไปไว้ในฉาก professor ครับ เขาจะให้ไม้ตะปูมาเพื่อให้เราลงไปในฉากหลุมศพ จัดการโจมตีร่างของแวมไพร์คนแรกที่เป็นคนแพร่เชื้อ ตัวละครที่โดนกัดก็จะหายกลับเป็นปกติในที่สุด ฉะนั้นเล่ามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าเกม Storyteller มีแนวคิดการเล่นยังไง ส่วนตัวผมมองว่าไอเดียค่อนข้างดีเลยครับ แต่ว่าถ้าปรับเรื่องความรุนแรงของเนื้อหาลงนิดหน่อย เกมก็น่าจะเล่นได้ในหลากหลายกลุ่มอายุมากขึ้นครับ นอกจากนั้นย้ำอีกทีว่ากำหนดการวางจำหน่ายยังไม่มีถูกกำหนดเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นด้วยตัวเองก็สามารถเข้า Steam ตามลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้ได้เลยนะ เอาเลยครับ และสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ